หลัวอวิ๋นซี ถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ผู้บุกเบิกแห่งวงการซีรีส์จีนเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มหลัวอวิ๋นซี ผู้มาก่อนกาลจริงๆ วงการซีรีส์ก็เริ่มมานานแล้ว ฝั่งจีนเรียกได้ว่าทุ่มเทงบมหาศาลในการสร้างซีรีส์ของเขา เพื่อที่จะเข้าสู่ตลาดซีรีส์ระดับโลก ซีรีส์เรื่องแรกที่เปิดโลกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องจันทราอัสดง พระเอกประกบคู่กับนางเอกอย่างไป๋ลู่ ถือได้ว่าทั้งคู่กอดคอกันดังจากเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และหลังจากนั้นเมื่อแฟนๆได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องอื่นๆ ก็เริ่มตามมาเรื่อยๆ เข้าสู่วงการซีรีส์จีนอย่างเต็มตัว หลัวอวิ๋นซีได้เข้าวงการมาหลายปีแล้ว แต่กว่าเขาจะได้เข้าวงการมาได้ ก็ถือได้ว่าผ่านการคัดเลือกของการคัดเลือกนักแสดงหลายขั้นตอน แต่เขาก็ทำให้เห็นว่าความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดา แน่นอนว่าเขาเล่นซีรีส์มามากมายหลายเรื่อง ทำให้แฟนๆได้ติดตามชมมาอย่างนับไม่ถ้วน และแฟนๆก็คงติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของเขา ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมาให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์ได้รับชมกันอีก ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ